หมดเวลาแล้ววางปากกา ส่งข้อสอบมาข้างหน้า เฮ้ย นี่นักเรียนเธอจะไปไหน
น้ำผมหมดแล้วจะไปเติมสำหรับวิชาต่อไปครับ
ยังมีข้อสอบอีกชุดไม่รู้เหรอ
ครับ
ลืมบอกโรงเรียนเราจะสอบคณิต2ชุด ชุดหนึ่งข้อสอบปกติแล้วก็ข้อสอบเพิ่มเติมด้วย
ยังมีกฎอะไรอีกไหม
นี่ นอกจากคณิตแล้วอย่างอื่นก็ไม่มีกฎอะไร เอาข้อสอบมาให้ฉัน
เข้าเรียนแล้วเด็กใหม่รีบนั่งที่
ได้
กลับที่นั่ง เข้าเรียนแล้ว
เสียงหายใจนายรบกวนฉัน
ฉันเสียงหายใจฉันรบกวนนายเหรอ
พี่เทียน คนที่ย้ายมาวันนี้สุยปากกว้างให้นายดูแลเขาเรื่องเรียน
ทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนที่นั่ง นายนั่งข้างหน้า
ทำไมฉันต้องนั่งข้างหน้า
คิดว่าไงล่ะ
มามาเด็กใหม่ เพื่อนจิงเทียนของเราเพิ่งตื่นนอนอารมณ์ยังไม่ดีอย่าถือสาเขาเลย
อ๋อ อันนี้ เขาคือเจียงเทียนเหรอ
อืม
ช่วงนี้ฉันมีความแค้นกับคนแซ่เจียง
โอ้
จริงเลยคะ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 
เลือกท้า
เลือกท้าเหรอได้ หลังจากนี้ถ้ามีคนเดินมาทางพวกเรา ให้จูบเขา10 วิ
จูบอีกแล้วเหรอ
ถ้านายไม่จูบ ก็ร้องเหมือนหมาคลานเหมือนหมา3 รอบและฉี่เหมือนหมากล้าไหมล่ะ
ว้าวเล่นใหญ่จัง
กล้าจูบไหมล่ะ
กล้าหรือเปล่า
มันได้ ไม่มีปัญหาฉันทำได้
ฮะ โอ้ยแมนจริงๆ
โอเคนะ
หล่อสุด
ใครน่ะใครน่ะ พี่เทียนล่ะ
อันนี้ไม่นับใช่ไหม
เราไม่ได้บอกว่าชายหรือหญิง
ใช่แล้ว จูบเลยจูบเลย
จูบเลยกล้าหรือเปล่า จูบเลย
จูบเลยไม่จูบต้องคลานเหมือนหมา
ฉันไม่กลัวหรอก
เอาเลยสิ
ทำก็ได้
คลานเหมือนหมาจะง่ายกว่าเปล่า เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเอาจริงดิ
10 วิใช่ไหม
10 วิ
เอาเลย
ไม่ไหวอ่ะ มาทำอะไรหน้าห้องฉันน่ะ
เฝ้าต้นไม้รอกระต่าย
ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยฉันทำอะไรอีกเนี่ยเฮ้ย เฝ้าต้นไม้รอกระต่ายอะไรอ่ะนายจะทำอะไรอ่ะ
ฉันต่างหากที่ต้องถาม นายเอาแต่เดินวนไปวนมาหน้าห้องฉัน นายเดินเสียงดังมาก
ยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
มีอะไรอีกไหม
ก็ ที่จริง เอาปากกาคืนมา นายเอาปากกาฉันไปเอาคืนมา
มีอะไรอีกไหม
ไม่มี เฮ้ย ขอปากกาคืนจากเขาทำไมเนี่ย